เจเจเจดีเจเจดีเจดีเจดีเจ โอ้อ้าวเจดีเจดีเจเจดีเจดีเจดีเจ
แม่ จะเอา แม่จะเอาแก้วค่ะ
ฮะแก้วแม่นะลูกอันนั้นแก้วแม่ โอ้ยโอ้ย
แม่เอาแก้วแม่
มึงลูกกับแม่
ขอบคุณค่ะ
แม่อยากกินแก้วไป
อ๋ออันนี้มันน้ำร้อนอ่ะ
แม่อยากกินแก น้ำร้อนแม่เอาไว้กินข้างบน
ไปเราไปนู่นกันค่ะ เอานี่ไปด้วยค่ะ โอเค
แม่อยู่ไหนลูกอยู่นั่น ไปเป็นปุ้มเป็นพวง
เออปูปูใครเขียนเนี่ย
เอ้ย ใคร
ฝีมือใคร
ใครยกมือขึ้น
กินมือหนู
โอเค กล้าทำก็ต้องกล้ารับ
<laughs> ค่ะ
นี่พ่อเห็นยัง พ่อพ่อบอยเห็นยัง
ไหนใครทำใครทำใครทำมือ
พ่อบอยเห็นยังเนี่ย เนี่ยแม่แม่ถามว่าพ่อเห็นยัง
เห็นมือพ่อ
หรอพ่อ
เห็นอยู่พ่อผี
หนู พ่อเห็นยังที่หนูเขียน
อธิบายแล้วอธิบายแล้ว
เห็นผีอยู่ตรงนี้เลย
อ๋อเห็นผีอยู่นู่น
ผีตา
ไม่ใช่แม่แม่แม่ถามว่าพ่อเห็นหรือยังที่น้องเพชรเขียนเนี่ย
ดีที่ไหน
เออแล้วแล้วพ่อ
เห็นมือพ่อไหน
เออแล้วพ่อว่าไหม
พ่อว่า
หรอ
เห็นมือผีบอกเลย
เออ
เออ
ตกใจหมด
เอ
ตกใจหมดเลยเหรอ
อตกใจหมด พ่อไม่ได้ดุเหรอ พ่อไม่ดุเหรอคะ
วันนี้เดี๋ยววันที่ตีห้าเปี้ยเลย
เออเขาจะคิดเพี้ยนอ่ะ
เออ อ่ะอ่ะอ่ะ
อยู่ข้างบนเก่า
โอ้พ่อแม่พ่ออยู่ข้างบนเปล่า
แม่
เออ
แม่ใครนอนสักมา
เออ
ใครนะ
ตาแม่บนสักแม่มาดีเลย
แม่ไปตีตาลี่เลย
แก้วเอาไปแก้วเลย แก้ว
กระดาษทิชชู่นี่เวิร์ดได้เลยนะต้องไปซื้อ
ไหนคะ
กระดาษแผ่นนะ
อืม
แม่ไหน ผมผมยังจริงแม่
ขอบคุณค่ะ
มอบนั่งนั่งลงนั่งลงมอบให้นั่งดีๆ
ฮัลโหลหนูหนูไหน
อย่างนี้ไง ที่หนูมอบดอกไม้อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ เออ
อืมน้องเพชรมอบแก้ว
น้องเพชรนั่งนั่งเนาะมอบแก้วมอบให้แม่
ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
นี่นายน้องก็จะจุ
ขอบคุณค่ะ
จะตอบมาค่ะ
อืม
โอ้ โอ้กราบยังไงกราบยังไงนะกราบได้ไหม
หนู หนูกราบวันแม่สิกราบยังไงหนูนั่งลงแล้ว โอ้ย คุณตำรวจขา คุณมันไม่คนนี้ไม่ได้ละไม่ได้ขโมยอะไรค่ะไม่ต้องมาจับนะคะ ค่ะ
ใครบอยเหรอ
ขโมยเหรอพะนะ
ไม่ทำไหม
อ้าว
<laughs> มีตังค์ไหมพะนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โจรไปปิ้ง
โอ้โหมีปืนด้วย
ยิงด้วยโอ้โห
มีเสียงด้วยโอ้โห เป็นไรเจ้าวะ
ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก
คุณหมอคุณหมอขาคุณแม่คุณแม่ไอทำไงคะคุณหมอ
อ้าวคุณหมอมาฉีดยาเหรอคะ
คุณหมอค่ะ
ฉีดยา ค่ะพอดีไอค่ะ
คุณหมอได้ไหมคุณหมอนะ
<laughs>
ปวดตรงไหนบ้างคะ
จ๋า
จ๋า
จ๋าจ๋าไปให้หนูหน่อยหน่อย
ใช้อะไรอะลูก
ไป ให้หนูหน่อย
อะไรจ๊ะ อะไรนะลูก
อามูจัดคุณหมอติดยา
ค่ะ
อ๋อ
หาเล็บบอก
จ้า
ไม่นาน
อยู่ในห้องอะลูก
หืม
อยู่ในห้อง
มีตังไหมมาหน่อย
มี มีตังค์ไหมขอหน่อย
ยาย อ๋อ
มาไหม
โอ้โห
แม่แดงไปเอาเอา
อันนี้ลุงวิทย์สอนคำเนี้ย คำนี้ได้กับ
ยิงบนเลยยิงบนยิงบนยิงบนจะตายเลย
โอ้โห โอ้อันนี้ TikTok อันนี้ TikTok
คุณหมอตายแล้วคุณหมอ
ลุงหมออยู่นี่ค่ะ
อุ้ยไหนไหนไปดูกับยาย
เอาพี่บอกพี่บอกไปเลย
ไม่ได้หรอ
เอาเอาพี่บอกไปก่อน เอาพี่บอกไป
พี่โอมาแล้วพี่ยา
ค่ะ พี่บอกมาแล้ว เอ้ากีตาร์ตัวนั้น
แต่ตัวเนี่ยโอ๊ย มันใช่ของเล่น โอ้ย
โอ้ยฉี่เสิร์ฟอีกแล้ว
แม่หนูเห็นหนูเห็นบีบีคิวแม่อยู่นี่ไง
แม่อยู่นั่นไง
เดี๋ยวก็จะให้เล่นแล้วก็เก็บเอา
ว้าว
เอาจับแกะด้วยกันแกะด้วยกันอย่า อ่ะ
นี่ไงลูกนี่ไงนี่ไง
หมดแล้ว
เออหมดแล้วนี่ไงลูกมันหมดแล้วนี่ไงคะมันหมด
เต็มเลย
หมดแล้ว
มันไม่มีฟองหรอ
นี่นี่นี่มันหมดแล้ว
หมด
เออ เอาเอาเอาออกอย่างนี้ออกอย่างนี้ยายเออนั่นแหละ ไปไปเคาะคอเข่าคุณหมอ
เอ๊ะ บูเต้บูวี
หมดแล้วโบบี
โอ้โห เป็นเขาทำไง อืม
อ๋อนวดหน้าเหรอคะ
อืม
บูเต้บูวี บี
อ๋อพี่โกนหนวดเหรอ
อืม
ไม่มีกระเป๋าด้วยอ่ะ แม่ขอกระเป๋าได้ไหม
ยังเพชรไปโรงเรียน
อ๋อ
น้อง
นายอ่านอะไรยัง
ไปวันไหนอ่ะ
ไปโรงเรียนบ้านพี่ดี
ไปวันไหนคะไปโรงเรียนอ่ะ
เอา พี่แสนไข่ เอ๊ะ
โอ้โหยายแต่ โอ้โหเป็นด้ามเลย
มาให้ยายเอาให้ ดึงมาดึงกระเป๋ามา
มามา
อ๋อ
มามายิ้มใส่ได้ได้
เครื่องมือหมอมันอีกใบหนึ่งแล้วเนี่ย
ใส่ไม่ได้เพราะกระ
อยากไป กับโรงเรียน
กระเป๋ามันใบเล็กมันอันกระเป๋านี้ต้องพายอย่างนี้ค่ะ
เอาไปดู
พายข้างๆนี่ อย่างนี้ใช
ขอ่ทำแบบนี้
เอาไม่ใช่ถูกแล้วเอาเอาขึ้นไหล่ข้างนึง
เอานี่ไงตรวจไข้ นั่นไงวัดไข้
ค่ะเอาขึ้นไหล่
เอาเดี๋ยวไปเคาะ
แม่ อะไรทำเหนือ เอาเหนือ
ค่ะ
คือ
ไม่มีเสียงด้วยเป็นไงบ้างคะคุณหมอ
แม่ดูเอาเนี้ย ว้าว ไปเลยไปเลย
อ่ะสรุปแล้วจะเทให้
คุณครู
อ่ะ เอาค้นหาเอา
โอ้โห
โอ้โห
ไม่อยากให้เห็นเลยเลย ที่ขีดบ้าน
ปิดบ้าน
ตุ๊กตาเล่านิทานหนูน้อย
แม่ไป ได้คะ
หนูน้อยหมวกแดง มี
ไปบดบดของ
มีหน้าแม่มดด้วยนะคะ ดูสิเอาให้แม่แกะให้ดูสิเนี่ยให้แม่แกะให้ดูสิ
เอาหนังเอาหนังสือมาแม่อ่านนิทานให้ฟังกันเลย งานหนังสือมาแม่อ่านนิทานให้ฟัง
หนังสือนี่เอาหนังสือ
พลอย
ไหนอ่ะ
นั่นไงนั่นไง
โอ้นี่หนังสือนิทานอยู่นี่อันอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้จะมาเขียนไม่ได้ นี่นี่หนังสือนิทานกระเต่ากระเต่ากระต่ายกระเต่าเนี่ย ไปเลยค่ะ
แม่นี่คืออะไรอ่ะ แม่นี่คืออะไร
รถเข็นน้อง แต่พังแล้วอ่ะ
แม่
เราเหลือเอาไว้ให้ตาเล่ซ่อมนะ
พังละ
แกอืม นี่อะไรอ่ะ
กล้องผม เห็นไหมกล่องผมสวย ใส่เลยค่ะ
แต่ไม่ตูดอะไรอ่ะ
<laughs> ตูดอะไรอ่ะ ไม่ใช่ตูดเข้าท้องหรือเปล่า
พี่
หรือเป็นอะไรเนี่ย เอ้า ใช่ อ๋อยังไงอ่ะ หันหน้าผิดเหรอนี่ยังไง เอ้าแม่ทำไมตูดมาอยู่ฝั่งนี้อ่ะ
แม่ แต่นี่คืออะไร
อ๋อเขาหัน
อ่ะ
เขาหันหน้าผิดแหมอุ้ยเนาะ
อ๋อเชียร์ลีดเดอร์
แต่อะไรมา
น้องมาค่ะ
น้องเอเอเรา
เชียร์ลีดเดอร์
เลย
มานี่มานี่ยายมัดผมขึ้นให้โอ้
แต่ดูเออ
แต่อันชมพูนี่นุ่มๆอันคือมันมีครีมนวดด้วยเนาะ
นี่มัน
อืม
ไอ้ตัวเล็ก
แต่มันมีน้ำหนักขึ้นนะ
เอาละ
นี่หาวแล้วใช่ไหม
นี่ตัว ช่วย
ได้เวลามันก็ง่วงเหมือนเดิมเนี่ยเด็ก
แม่ อันนี้ด้วย
ห่วย เต็มมือเราเด้เราเนี่ย
นี่นะ
อะไรคิดแต่
อะไรตรงนี้เอาแม่
ค่ะค่ะอ๋อนี่หนูเปิดร้านขายใช่ไหม
เฮ้ย
อ่าอันนี้เป็นกระเป๋าแม่ค้านะคะ
ตะติ่งติ้งตะติ่งติ้ง
เอาวางวางนี่ก็วางขายเลยวางขายอยู่เสือที่ตรงนี้ก็แม่ค้าก็ไปนั่งแล้วก็รอรอคนมาซื้อนะคะ อ๋อน้องเพชรซื้อก่อนน้องเพชรซื้อก่อนหยุด
ไม่ใช่ แม่ลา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 
ยายบอกให้หนู
แม่จะได้เล่นแบบนี้
เออเล่นได้ หนูอย่าไปแย่งของพี่เขา
อุ้ยสวยมากเลยแม่ค่ะใส่กล่องผมเนี่ย คุณน่ะ
เฮ้โอ้โห ไม่ค่ะมาปากแบบ แท้
ค่ะอะไรที่สุดเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
อ๋ออร่อยที่สุดเลยค่ะ
อันนี้ค่ะ
อ่า น้องเพชรต้องเป็นคนไปซื้อของนะลูกน้องเพชรต้องเดินไปแล้วก็ซื้อ
เปล่า อะไร
ค่ะแป้ง
ของนะน้องเพชรไม่ต้องไปแย่งพี่นะลูกเนี่ยอ่ะ
อันนี้ โอ้
นี่เพชรอ่ะอันนี้เอากระเป๋าเนี่ยเนี่ยน้องเพชรไปตลาดนะคะเนี่ยอ่ะน้อง
ยเลย อันนี้คืออะไร
แว่นตา อ่ะหนูหนูเอากระเป๋าไปซื้อของพี่พลอยกำลังขายของอยู่
แม่ดูดิอันนี้คืออะไร
แว่นตาค่ะ
แม่บอกใจค่ะ
อย่างไรค่ะ
<laughs>
แต่มันขาดแล้วค่ะ
แม่ทำให้หนูหน่อยค่ะ
มันขาดแล้วค่ะ
แต่จะนุ่งทำค่ะอะไรที่สุดเลยค่ะ
แม่ทำให้หนูหน่อยก่อน
โอ้ไปซื้อหน่อยไปซื้อพี่พลอยหน่อยอร่อยที่สุดในโลกเลย
ขายอะไรคะถามสิ
อันนี้ไม่มีขาย
เอามาฝากไปด้วย โอ๊ยใส่รองเท้าทำไม
โอ้
แม่หนูไม่ใส่รองเท้าก่อน
ถอดถอดรองเท้าก่อนเข้าร้านด้วยนะ
เอ๊ะ พลังด้วย
ถามสิแม่
เย้
แม่ค้าขายอะไรจ๊ะ
ทำไมคะ
แม่ค้า
นี่ค่ะที่จะขาดหัว
อ่าใส่รถเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออขอบคุณค่ะเออดูเขาขายซื้อของกัน
แม่ ให้คุณแม่แจนให้กินด้วย
เออ เออ
ให้แม่ดีโก้ ให้แม่ด้วย
เอ
เลดี้โก
อเออเลดี้โก้ให้แม่ด้วย
ให้แม่
อืม
โอ๊ย
โอ้ยเต็มแล้วเต็มรถแล้วค่ะ
ค่ะ เจ็บหมดเลยนี่ให้แม่
ยายบอกว่าเอากระเป๋าไปด้วยไงไม่เอาไปอ่ะ
เอา เออเห็นไหม ถ้าเอากระเป๋ามามันจะมันจะไปมันจะกลับบ้านได้หมด
แม่นี้ขยอของคน ให้ ให้ตายดอกรองเท้า มีให้แม่ มีให้แม่ก่อน
ค่ะ
ให้แม่ ให้แม่ ไม่ใช่เสือ ให้แม่ให้ ไปเลยค่ะ
<laughs> ไปเลยค่ะ
ว้าวไม่ได้
เอาฝากไว้ก่อน
ไม่ได้
ไปก่อน
แค่นมมันพอ
อุ้ยฝากไว้ก่อนค่ะ
ของแม่
ค่ะ
นี่อะไรคะ
ของยายแตน
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ แต่เล่นกับแม่ ยังไม่ได้ทำให้
เดี๋ยวตะเล่ซ่อมให้
เออตะเล่ซ่อมให้ให้ตะเล่ซ่อม
อืมเพชรซ่อม
ตาเล่ทำให้
ใส่ไหมคะ
เพชรซ่อม
เอามา ด้านนี้ค่ะ เดี๋ยว
ขอทำแบบนี้ไง้
เลลิโก
อุ้ยแน่นไหม นี่ค่ะนี่ค่ะ โอเคมาดูยายยาย
ยายกับหาว ฮะ โอ้โห ไปโอ้โห
โอ้โห
ช่างอะไรเนี่ย ฮะ ไหนช่างอะไรคะ หนูเป็นช่างอะไรคะ
อย่าอย่าพอร้องไห้
อ๋อเดี๋ยวพ่อซ่อม
อืม
ไม่ขอแม่ไม่ขอ
ให้
กินน้ำหน่อยขอกินน้ำหน่อยพ่อร้องไห้
ค่ะ
อ่า
อย่าอย่าเล่นร้องไห้
ให้กินน้ำหน่อย
แม่ไปเล่นน้ำเลยเดี๋ยวแม่เล่นมาให้
เออไปเลยแม่ลูกไปเลยบัดนี้เออเออแม่ลูกไปเลยบัดนี้
ใครดูได้แต่
เออเบิ่งเขาเลย
นี่ของแม่นะ
เออ
เพราะว่าอันใหญ่ ไม่ทำให้
ใส่ผิดข้างค่ะ
แม่นี่แม่แจม
จ๋า
ใส่ให้หนูหน่อย
ได้ค่ะ ไปทางไหนหนูทางนี้เหรอ
ใส่ทางนี้
เอาทางนี้โอเคโอ
ได้
ใส่เอา
เค
ไม่ได้ใส่ทางนี้
เอาเอายางรัดหูลง
อ่ะเอ้ยดีป่ะ
ถูกแล้วถูกแล้วไม่ไม่แม่แม่เอาไอ้นั่นลงข้างล่าง
นี่ไงของแม่นะ ไปให้เจ้าไว้เลยดีๆนะ
ค่ะ
หลับตา โอเค หลับตาแล้วอุ้ย
ค่ะ
มี
ขาดอีกแล้ว
ซ่อม
ความอารมณ์ใหญ่
ขาดอีกแล้ว ไม่ต้องใส่หรอก ไม่ต้องใส่หรอกลูกมันขาดอีกแล้วไปให้แม่ซ่อมให้ไป
แม่ทำให้หนู เชื่อไม่ใช่ พี่พลอย
ไม่ใช่แม่นี่พลอย
ไม่ใช่เลยจุ่มน้ำ
อู้จุ่มน้ำหายไปเลยนะเนี่ย
อ๋อของยายเหรอคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไว้ช่วยก่อน
อืม
เห็นป้าตาเรียบร้อยเลย
ค่ะ
อืม
พี่พลอยออกไปยังไงจะกดตรงนี้มา
เปิดตรงนี้ได้ไหม
กดตรงนี้มา
นี่ไง
เอามามาให้ยายใส่ให้ลูก
โอ้โห
ออกมาช่วยแดงแล้ว แม่นี่คืออะไร
อันนี้อะไรลูก
นี่ไงนะหมวก
ฮะ อันนี้หมวก
หมวกหมวกข้าง
รับมวนรับมวนแม่นี่มวน
ครับผมเหรอ
ไปกันเลย
หมวกครับผม
โอ้ยใช่เลยไอ้ทุ่มร ถ
Let's let go let's go
แม่จะ ได้ดูหน่อย
เอาอันนี้ไปวางไว้ก่อน
คุย ไป
เอา ให้ใครอ่ะ ให้ยายเหรอลูก
เริ่มแล้วข้าวลาดู
อ๋อ
เออ
แกก็ร้องได้อยู่ อ่ะมันดีดดีดกีตาร์แล้วก็ร้องไปด้วย เพลงอะไรดีนะ เอาไปให้ยายแกะไปให้ยายแกะโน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  มีอันเดียว เอาพลอยพลอยมานี่พลอย
นี่มาเอากับตุ๊กตากับยายมา นี่มาเอาตุ๊กตากับยายลูกมาเลย นี่นี่นี่มันมีสองหน้าด้วย เล่านิทานยังไงนะ
พลอยมาแย่งน้อง
อ๋อตุ๊กตาอุ๊ยอุ๊ยป้า
เอ้าเปลี่ยนเป็นทวด
นี่ฮะ ฮะ นี่
เอ้า
นี่กระต่าย มามามานี่มีกระต่าย
ยุ้ยกลัวไหม
เออ เออมีกระต่ายเลย
ไม่กลัวหรอก
ไม่เอาลูกไม่เอามันเนี่ยอันนั้นไม่
มี เรื่องนี้ด้วยเจ๊เจ
ไม่เอาหรอกอันนั้นไม่เอาลูกไม่เอา
น
อะไรนะลูก
มีผู้หญิงด้วย
มันมีผู้หญิงด้วยมาแลกกันไหมแลกกันไหมพี่พลอยพี่พลอยแลกกันไหม แลกกันไหมคะ
ไม่กลัวไม่กลัว
พลอยกลัวเหรอเอ้า
เอาไหม
ทางนี้เป็นเจ้าหญิงอะไรนะ
เอาไหม
เจ้าหญิงแคท
เอาไหม
เอาค่ะ
เอาไหมเจ๊เจ๊เจ๊เดี๋ยวไปเก็บให้นะ
เอา จ้า
เบเบลี่กระเป๋า
โอ้ยกระเป๋าเหรอมีตังค์ไหมดูสิ
เดี๋ยวมันเก็บให้นะ
โอ้ยไม่มีเลยลูก
หนูเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่เด่นช้า ทำไม พ่อนอนอยู่
เขามันแข็ง
อ๋อพ่อนอน
มันออกไม่ได้เลย
ไม่เอาใส่ไว้แขนไงไม่ต้องเอาออกของเขานะหนูไม่ต้องไปแกะของเขานะลูกมันอยู่อย่างนี้แล้วให้มันสมบูรณ์พอหนูจะดูอันใหม่หนูก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้หนูก็ดู
มาแล้วแต่เต้นจ้า
สัตว์ประหลาด ทวด <laughs> ใช่ไหม
มีกีจ้า
เออ
Baby shark จิ๊ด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  baby shark อันนี้หมวกเร็วไปหมวกไปให้เพชรเร็ว
เอาแบ่งให้น้องด้วยนะลูกให้น้องเล่น
หมวกเพชรเอาเพชรเอาหมวกไปใส่เร็ว
โอ้ได้เรียนดีๆนะ
อืม
เอาไว้จุ๊บ
อืมอืม
ทำถึงไปทำให้ทุกคนก่อน
จะซ่อม
ก่อน
จะซ่อมเก้าอี้โอ้ ซ่อมเก้าอี้เอาให้แม่ลุกขึ้นก่อน โอ้โหบุญหนึ่งเลียแอน